วันนี้ผมจะมา อธิบายแนะนำการทำลิ้นชัก สำหรับเพื่อนๆช่างไม้มือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับนะ อันนี้ก็คือลิ้นชัก ตู้หัวเตียงอันนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะอยู่ใบล่างนะครับอย่างนี้นะ ดึงมาอย่างนี้นะครับข้างบนเป็นช่องนะ ลิ้นชักอยู่ด้านล่างนะครับ พอดึงมาเงี้ยปุ๊บมันจะมีลิ้นชักซ่อนอยู่ด้านข้างนะครับนะมันเป็นรางลิ้นชักกดกระเด้งครับ เนี่ยครับ พอกดแล้วมันจะกระเด้งออกเนี่ยเห็นไหมครับมันจะไม่มีมือจับนะ คราวนี้ นะครับ ลิ้นชักกดกระเด้งกับลิ้นชัก ทั่วไปนี่การติดตั้งคล้ายกันครับใกล้เคียงกันครับไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะ คราวนี้ผมอยากให้เพื่อนๆนึกถึงกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ จะมีด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับนะไอ้ด้านข้างนี่ผมติดกับตัวลิ้นชักไปแล้วนะครับ นะ ซึ่งความยาวของตัวข้างนี่ผมก็กะให้เท่ากับตัวรางนะครับ10 นิ้วพอดีนะครับนะ ราง10 นิ้วผมก็ทำไม้10 นิ้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีตูดลิ้นชักด้านหลังนะครับ และด้านหน้าเนี่ยมันจะต้องมีด้านหน้าหน้าลิ้นชักปิดใช่ไหมครับด้านหน้านี่เราจะยังไม่พูดถึงมันเราจะทำเป็นตัว ไม้รับหน้าลิ้นชักนะครับที่อยู่ด้านในนะครับนะ ไม้ด้านนี้จะไม่ใช่หน้าลิ้นชักนะแต่จะเป็นตัวมีหน้าลิ้นชักมาปิดอีกทีนะครับ มันทำงานง่ายฮะทำแบบนี้นะครับก็ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะหาระยะความกว้างของตัวตูดลิ้นชักกับด้านหน้าอย่างเงี้ย อันนี้เพื่อนๆ จะต้องใช้ความ ละเมียดละไมนิดนึงนะ <laughs> เพื่อนๆ นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำตึงเกินไปนะครับตัดไม้ตึงเกินไปนะครับ มันจะ มีผลนะ เวลาทำลิ้นชักมาแล้วมันจะติดตึงนะ ตัดมันจะดึงออกลิ้นชักจะไม่ออกนะมันจะติด ถ้าทำหลวมไป มันก็ไม่ดีอีกนะครับดีไม่ดีก็ใส่ไม่ได้หลวมอีกนะ คราวนี้เราต้องทำให้มันพอดี นะครับ อันนี้ผมก็ลองตัดไม้ guideline มาแล้วนะครับ นะ เป็นไกด์ที่ว่า กะระยะนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันตึงเกินไปนะครับเนี่ยพอตรงนี้ติดแหละ อย่างเงี้ยยังใช้ไม่ได้นะครับต้องตัดออกอีกนะครับ ตัดออกมาให้มัน เลื่อนเข้าตรง ขนานกันนะครับจนสุดเนี่ยครับ ไม่ตึงเกินไปนะรู้สึกว่ามันฝีๆนะครับก็จะถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปตัดมาใหม่อีก ครับนี่ผมก็จะตัดมาแล้วนะครับนะ ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตอะไรตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันมีความสำคัญนะครับ เพื่อนๆดูนะครับผมจะใส่ไปแบบขนานกันนะ สังเกตไหมครับว่าตรงนี้จะห่างนิดนึงนะครับ อันนี้ถือว่าหลวมนะ แต่พอใส่เข้าไปตรงกลางนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่าสองข้างเนี่ย มันเหมือนกับมันพอดีกันเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆ จากเมื่อกี้หลวมแล้วไม่หลวมแล้ว แล้วผมจะใส่ไปให้สุดนะ ต้องให้ขนาดกันนะครับอย่าเอียงนะ เห็นไหม ด้านหลังนี่ก็เสมอกันฝีๆนะครับนะสรุปคือด้านหลังลิ้นชักกับตรงกลางนี่ฝีๆ แต่ตรงด้านหน้าหลวม นะครับ เห็นไหมครับ สาเหตุนี้เกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจาก ตัวไม้ด้านหน้าเนี่ยผมเป็นไม้พาเลทนะหัวมาเพาะกันนะฮะ เอากาวเพาะกันนะครับ แล้วไม้พาเลทนะมันก็รู้อยู่แล้ว <laughs> มันไม่ใช่เป็นไม้พาราประสานนะครับที่ว่า มันได้เรียบนะครับออกจากโรงงานนะแต่ว่านี่มันเป็นไม้แบบมือสองนะครับบางทีอุณหภูมิเงี้ย และอย่างเป็นไม้เพาะกันด้วย เวลามันมีอุณหภูมิร้อนหรือเย็นชื้นนะครับไม้ก็อาจจะมีการให้ตัวบ้างนะครับ มันเลยทำให้ เวลาทำงานออกมานะครับมันก็จะมีเรื่องเอฟเฟกต์ของการ ฉาก แล้วก็ อาจจะมีบางส่วนที่มีการเปลี่ยนรูปร่างไปนะครับนะซึ่งอันนี้เราต้องยอมรับให้ได้นะครับ วิธีแก้นะครับ จริงๆผมไม่ต้องแก้อะไรด้วยซ้ำนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าหลวมแค่ระยะเนี้ยไม่ต้องแก้อะไรด้วยซ้ำนะ แต่ถ้ามันหลวมมากจริงๆเนี่ย ถ้าตรงด้านหน้ามันหลวมมากจริงๆแต่ตรงท้ายกับตรงกลางมันเสมอกันเนี่ยเราก็อาจจะต้องหาเศษกระดาษมาหนุนรางไว้นะครับหนุนสองข้างนะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้นะครับนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังทำนะแต่ถ้ากรณีถ้าใช้ไม้ที่มีคุณภาพไม้พาราประสานอะไรอย่างเงี้ยก็ ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ที่ผมใช้ไม้พาเลทนะครับ อันนี้ผมอยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะ เพราะว่าทำลิ้นชักมาจะได้ไม่ต้องปวดหัวนะครับแต่ก่อนผมทำเดือนนึงนะฮะลิ้นชักตัวนึงนะครับเพราะมีปัญหาเรายังไม่เป็นนะครับเราก็ศึกษาจน ชำนาญช่ำชองนะครับนะในระดับหนึ่งนะครับนะ ไม้อันนี้ก็ถือระยะนี้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปตัด ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการประกอบไปที่เรียบร้อยแล้วติดพื้นเรียบร้อยแล้วเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ นะครับใส่รางเรียบร้อยแล้วนะครับนะเห็นไหมครับไม้รับหน้าลิ้นชักนะเดี๋ยวก็จะมีตัวหน้าลิ้นชักมาปิดตรงนี้อีกทีนะครับนะ อันนี้เป็นไม้รับหน้านะทำให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อน ให้ได้ฉากนะครับมันจะทำงานง่ายนะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะมาใส่กับ ตัวลิ้นชัก ตัวซ่อนให้ดูนะครับว่า จะออกมาเป็นยังไงนะครับนะ ครับ รางก็ ลื่นไหลสะดวกดีนะครับ นี่แหละครับที่ผมอยากจะ แนะนำเพื่อนๆในเรื่องของการกะระยะความกว้างนะครับนะ ถ้าตึงเกินไปมันก็จะมีปัญหานะครับนะแต่ของผมในด้านหน้ามันหลวมนิดนึงนะแทบจะไม่เห็นผลอะไรเลยนะครับนะ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็มีไม้หน้าลิ้นชักมาแปะอีกนะครับ แต่ถ้าผมเลือกทำให้ด้านหน้าตึงนะ ข้างหลังตรงกลางกับด้านหลังเนี่ยติดแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแล้วด้านหน้าผมมันหลวมใช่ไหมตรงกลางกับตรงด้านหลังอ่ะมันพอดีมันฝีๆนะเห็นไหมครับ รางก็ลื่นไหลปกตินะ แล้วก็อีกหนึ่งทริคนะอีกหนึ่งที่ควรระวังการทาสีนะครับนะอย่าไปทาด้านข้างนี่เยอะมากเกินไปหรือว่าเว้นไว้ก็ดีนะครับนะ ทาในส่วนที่มันไม่ได้ มี ติดตั้งกับรางนะครับเพราะว่าการทาสีนี่จะทำให้ มันเกิดการขยายกว้างมากขึ้นนะครับเพราะสีมันก็จะมีความหนาของมันนะมันจะมีผลให้รางติดได้นะครับนะอันนี้ก็ควรระวังนะครับ เทคนิคการติดตั้งรางสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ